นะเข้ามากันได้เร็วเข้าเจ้าทั้งหลายเราจะดูดวงกันการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภการเดินทางการศึกษาขอต้อนรับเข้าอยู่ ยุคโรคระบาด
เข้าสู่เข้าสู่
เข้าสู่โรคระบาดยุคโรคระบาดอาวุธชีวภาพเคมีนะตอนนี้กำลังระบาดในจีนนะเยอะเลยนะ
เดี๋ยวอาจารย์ถ้าพูดไปเขาก็กลัวกันหมดหรอก
เชื้อไวรัสไงมันกำลังมา เชื้อไวรัสแบบระบบทางเดินหายใจอ่ะนะในจีนกำลังระบาดกันหนัก นะถึงได้บอกไง
จีนระบาดหนักแล้วก็ค่อนข้างปิดข่าวด้วยนะคะ
อืม
ใช่ไหมเท่าที่รู้อะ
เออมันคล้ายๆกับ ไอตอนที่โควิดระบาดเลยคล้ายๆกันเลยคล้ายๆตอนที่โควิดระบาดคล้ายกันไม่มีผิด
อันนี้นะอาจารย์โอ้นะคาดว่านะ
อืม
น่าจะเป็นอาวุธชีวภาพ
อืม
มันไม่น่าจะเป็นโรคระบาดเฉยๆ
อืม
อาจารย์ทอมคิดยังไงคะ
เคมีอาวุธชีวภาพอะไรก็เกิดขึ้นได้นะถ้าเกิดว่า คือคนเดี๋ยวนี้มันเหมือนกับว่าอะไรอะอะไรก็ระบาดอะไรก็ระบาดในความรู้สึกผมคิดว่านะการค้าขายไม่ดีอะไรไม่ดีใช่ป่ะมันก็เหมือนกับเขาอาจจะมีแบบคิดว่าเอาอาวุธมาปล่อยแล้วเพื่อที่จะเอาเงินน่ะที่จะขายวัคซีนเพื่อจะเอาเงินเข้าประเทศมากกว่าในความรู้สึกผมลึกๆนะแต่แต่ตอนเนี้ยที่สเปนอ่ะเชื้อโรคระบาดไอเชื้อไอ้นี่อ่าไข้เลือดออกกำลังระบาดแล้วก็
อ๋อ
ทางไอ้นี่อหิวาตกโรคแอฟริกาอหิวาตกโรคส่วนทางจีนเนี่ยเป็นเชื้อของระบบทางเดินหายใจที่เกิดขึ้น
อาฮิวาไม่ใช่พม่าเหรอ
พม่าก็พม่าก็ติด
อืม
พม่าก็โดน
อ่าไม่ได้เริ่มจากพม่าแล้วเริ่มจากแอฟริกาเหรอ
แอฟริกาก็มีพม่าก็มีคือมันมีรอบโลกอ่ะมันมีทั่วไปหมดเลยไง
อืม
เราไม่สามารถกะเกณฑ์ที่ไหนได้เต็มร้อยอ่ะพูดจริงๆมา เอาเจ้าทั้งหลายจัดของขวัญเข้ามาเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ผมจะเล่าถึงตำนานเหรียญทำน้ำมนต์รักษาทุกโรคนี่เหรียญนี้ เหรียญทำน้ำมนต์นะหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสูงท่านเล่าว่ามันจะมีอยู่ยุคยุคหนึ่งที่มีโรคระบาดเข้ามา ขณะที่มีโรคระบาดเนี่ยท่านก็เลยไปพระสารีบุตรจึงสอนวิธีการทำเหรียญทำน้ำมนต์เอาเพื่อเอามาอะไรเป็นสารีบุตรตัดกรรมเหรียญนี้มีอยู่จริง search หาได้นะ search หาได้มีอยู่นะติดต่อเช่าบูชาได้ที่ท่านอาจารย์โอได้โดยตรงที่บ้านเขียว เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก นะอย่างที่เล่าให้ทุกคนฟังอะว่ายุคโรคระบาดเนี่ย มันไม่มีใครสามารถไปหยุดยั้งได้แล้วมันเป็นระบบทางเดินหายใจนะที่กำลังเกิดเรื่องอยู่ตอนนี้ในความรู้สึกของผมผมว่ามันน่าจะเป็นอาวุธนั่นแหละแต่คนมันจะใส่ใจหรือไม่ใส่ใจนั่นเป็นอีกเรื่อง
อืม ถามถามจริงว่าตอนนี้ที่เมืองไทยเป็นไงบ้างคะโรคนี้ ได้ได้ข่าวว่าบางคนเขาบอกว่า
ก็
ก็ก็ก็ระบาดนะแต่ว่าแบบเหมือน เขาไม่อยากให้มีข่าวอ่ะ
มันระบาดแต่ระบาดน้อยระบาดไม่มากไม่หนักมากเพราะว่าทางทางเราเนี่ยคนเนี่ยผมสังเกตนะ คนของเราประมาทกันเยอะประมาทก็คือไม่ใส่หน้ากากเพราะอะไรรู้ไหมคิดว่าหน้ากากอนามัย